สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะวันนี้นะครับน้องๆหลายคนนะฮะงงอีกแล้วนะครับพี่สมบอยเล่นเกมอะไรนะวันนี้นะฮะเราเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับหลังจากที่อยู่ใน Garry's Mod กันมานานนะครับพอดีมีน้องๆนะครับเขาถามกันมานะเขาคอมเมนต์มานะบอกว่าอยากให้พี่สมบอยเนี่ยลองเล่นเกมนี้ดูบ้างนะครับกับเกมThe Baby in Yellow นะหรือว่าเด็กทารกในชุดเหลืองนะฮะรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆมันจะเป็นเกมมือถือมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีเวอร์ชั่นแบบเล่นในคอมได้ด้วยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเนื้อหาใหม่เพิ่มขึ้นมานะซึ่งเป็นโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ โอเคนะก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องเริ่มคืนที่1กันเลยนะครับคืนที่1เนี่ยนะฮะพี่เลี้ยงบอกว่า ได้เวลานอนแล้วนะแล้วเด็กก็บอกว่าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอโอ้โหเอาละฮะอ่ะไปเลยนะไม่ต้องรอแล้วนะครับ Bedtime Story นะ What's new นะอ๋อก็น่าจะบอกนะว่ามีการอัปเดตนะมีการเพิ่ม Activity อะไรบางอย่างแล้วก็มี Secret มี Collectible เป็นพวก Easter Egg อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะ อ่ะนะฮะเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพี่สบอยเนี่ยไม่เคยไปดูช่องไหนเล่นมาก่อนนะครับเพราะว่าพี่สบอยเนี่ยอยากจะเล่นแบบสดๆนะอยากจะรับรู้เรื่องราวแบบสดๆนะฮะแล้วดูเหมือนว่าเนี่ย เด็กเหลืองนะเด็กชุดเหลืองคนนี้เขาจะจ้องตามเราตลอดนะฮะมี Objective ขึ้นมาด้านซ้ายบนนะฮะบอกว่าให้เราให้อาหารเด็กนะฮะด้วยการไปหยิบขวดมาจากตู้เย็นนะฮะโอเคแล้วตรงนี้มันเรืองแสงนะครับอะไรครับนี่นะ เฮ้ย ปลดปล่อยวิญญาณ นะ โอ้เหมือนเป็นวิญญาณแมวอ๋อไอ้นี่หรือเปล่านะที่เราต้องเก็บให้ครบ12อันนะฮะโอ้เนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยมันไปสะกดวิญญาณแมวตัวนั้นไว้นะฮะอ่ะจ้องตาเขม็งเลยนะ จะกินใช่ไหมเดี๋ยวไปหยิบมาให้นะอยู่ในตู้เย็นอย่างนั้นเหรอ อ่ะเปิดตู้เย็นมาหน่อยฮะ เอ๊เราควรจะเอาอะไรให้เด็กกินก่อนดีนะครับ นะดูเหมือนว่าเป็นเด็กเนี่ยนี่อะไรเนี่ยนะซุปหนอนหรือเปล่านะ ดูเหมือนเป็นเด็กนะเราก็หยิบนี่เขาบอกให้เราหยิบขวดนมมาให้เด็กนะปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวเปลืองไฟ เอาแล้วครับ นี่เจ้าหนู มาแล้วกินเข้าไป นมยัดปากไปเลยอ้าว กินเสร็จแล้วก็ทำอะไรครับ นะแล้วนะครับโอ้โหนะเขาบอกให้เราไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กนะฮะเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กนะอ๋อนี่แพมเพิร์สเด็กอยู่นี่นะฮะ แบบนี้นะล้างก่อนได้ไหมนะเอาน้ำร้อนลวกตูดไปเลยนะได้เปล่า ไปล้างตูดก่อนอ๋อไม่ได้นะลืมไป ต้องถอดก่อนเดี๋ยวเอามาวางไว้ไหนเนี่ย นะอ๋อนี่เปลี่ยนแพมเพิร์สต้องเปลี่ยนตรงนี้นี่นะ แล้วให้เราไปหยิบแพมเพิร์สอันใหม่นะ เฮ้ยอย่าหันอย่าเอ้ยนะลุกทำไมนะนอนไปก่อนเฮ้ยมันลุกขึ้นมาเดี๋ยวว่าตบทิ่มเนี่ยอ่ะนั่นไงเนี่ยว่าแล้วว่า แล้วนะ เด็กนี่นะเฮ้ยวิญญาณแมวปลดปล่อยวิญญาณแมวก่อน Big Head Mode Unlock เอ้ยมีโหมดหัวโตด้วยเหรอนะ อ่ะ นะเผลอแป๊บเดียวเองมานั่งนี่ละนะเจ้าเด็กดิเอาเปลี่ยนให้แล้ว พาเด็กไปนอนนะครับ Objective ใหม่ขึ้นมาแล้วนะพาเด็กไปนอนนะแล้วห้องนอนของเด็กนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ใช่นะนี่เหมือนเป็น อพาร์ตเมนต์นะเป็นคอนโดที่เราอยู่นะอันนี้ออกไปตรงทางเดินนั้นไม่น่าใช่นะครับ โอเคนะบริเวณที่ต้องนอนเนี่ยน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับเฮ้ย มีหมานะมีรอยเท้าหมาแบบนี้น่าจะเป็นห้องนี้หรือเปล่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่เกี่ยวนะนี่มันห้องซักรีดนะฮะอ่ะปิดประตูมาก่อนนะ ห้องนอนนี่ป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะเหวี่ยงเด็กลงไปนอนเลยได้ไหม one two three ว้ายลอง เฮ้ยเหวี่ยงได้ด้วยเหรอโอ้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 แหมนะเหวี่ยงเล่นๆนะแต่เป็นร้องไห้ไปได้ เอาล่ะ Objective ขึ้นมาอีกนะบอกให้เราไปหานิทานแล้วก็มาอ่านให้เด็กฟังนะฮะThe Prince and the Cat นะ นะเจ้าชายและเด็กนะนั่งเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะฟังให้ดีนะ โอ้ภาษาอะไรดิออกภาษาอังกฤษ
Across the shore, in distant lands.
อ๋อนะเนื้อเรื่องก็ประมาณว่านะ แมวเนี่ยนะอุตส่าห์พาเด็กไปเที่ยวสวนนะแล้วเด็กไปทำสวนพังหมดเลยนะก็ดูแล้วนะหน้าตาก็คล้ายๆเด็กตัวนี้เลยนะแมวก็รู้สึกว่าเสียใจจังฉันไม่น่าไปทำอะไรแบบนี้เลยนะอ่ะเอาแมวไปนอนกอดด้วยนะจะได้นอนหลับฝันดีนะ เอ้านะเจอวิญญาณแมวหลบอยู่นี้อ่ะปลดปล่อยวิญญาณแมวหน่อยนะฮะ โอเคนะเขาบอกว่าให้เราออกจากห้องแล้วก็ปิดประตูนะครับอ่ะปิดประตูไปแล้ว ให้รอพ่อแม่นะไปดูทีวีที่โซฟาได้เลยนะครับโอเคครับ พ่อแม่เด็กคนใครเนี่ยอยากจะรู้จริงๆนะ อ่ะ นั่งหน่อย chill out on sofa แล้วเราดูเหมือนว่าเรานั่งจนเพลินจนหลับไป อ้าวได้ยินเสียงเด็กร้องโอ้ยให้ร้องอีกนะ ร้องอยู่ตรงห้องนอนได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เสียงอะไร ใครเปิดประตู เปิดทำไม อ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว มันหายไปไหนแล้ว เด็กนะ ไปอยู่ห้องไหนมาเนี่ย เฮ้ย เสียงมันหลอนเหมือนกันนะแอบสยองขวัญเหมือนกันนะ เฮ้ย ดูเหมือนตรงนี้จะมีกุญแจนะเพราะว่าไอเนี่ยตรงนี้เป็นล็อกนะแล้วเด็กมันขึ้นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยเด็กเนี่ยอ่ะไปขึ้นไปหน่อย ไป น่าจะแอบอยู่ด้านบนนี้แน่เลย เฮ้ย เดี๋ยว ย่องหน่อยย่องหน่อย ไฟฉายมีไหม ฮะไฟฉายไม่มี นะ ดูเหมือนห้องนี้เนี่ยจะมีความลับอะไรบางอย่าง นะฮะ อ้าวแล้วนี่มีเหมือนเป็นรูปภาพนะเป็นแมวหรือเปล่านะ อาจจะเป็นวิญญาณแมวที่ เด็กคนนั้นเนี่ยทำแสบใส่ไว้ก็ได้นะครับ อ้าวเฮ้ยแล้วมันเปิดวาร์ปมาให้เรามาตรงไหนเนี่ย ไป วิ่งก็ไม่ได้ ไปตามรอยเท้าวิญญาณแมวไป เฮ้ย ใจเย็น The Black Cat Approach แมวดำมาถึงแล้วนะ ไหน แล้วไงต่อ อ้าวจะมาอีกทีในปี 2022 ก็ปีนี้ไม่ใช่เหรอ นะ เฮ้ย แล้ว อะไรดิ รูปวาดนี่เป็นดำๆหมดเลยนะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นะหรือว่าเราอาจจะโดนวาร์ปมาก็เป็นได้นะครับ ไปครับ เด็กยังคงร้องอยู่นะซึ่งก็ไม่รู้อยู่ห้องไหนนะ เอาเมื่อกี้ลงขึ้นเดินขึ้นไปก็ไม่เห็นเจอ ไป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  นี่แหละ เหวี่ยงตกบันไดเลยพ่อแม่ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แหมไม่ได้นะน้องๆห้ามทำตามนะเกิดเดี๋ยวไปเลี้ยงน้องบ้านเพื่อนบ้านใครเนี่ยไปเหวี่ยงเด็กเหวี่ยงอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ นอนได้แล้วนะไม่ต้องมานั่งจ้องหน้านะเดี๋ยวฉันจะเอาของเล่นไว้ให้นายเล่นอีกสักอันหนึ่งเอาไปปอง <laughs> เอ้ยหล่นใส่หัวด้วยนะแหมทำเป็นลุกนะ นอนได้แล้วนะไม่ต้องมาจ้องแล้วนะ ไป ไปแล้วครับ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เขาบอกให้เราไปโซฟาแต่ยังไม่ทันลงไปเลยนะครับ เอ็งเปิดประตูทำไมเนี่ยนะเฮ้ยเด็กนี่ จะต้องเอาของบางอย่างเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว มันทำตาแดงใส่ทำไม เดี๋ยว เอาละดูเหมือนจะไม่มีอะไรโยนให้เจ้าเด็กที่ได้แล้วเราก็ลงไปนะปิดประตูได้ด้วยเดี๋ยวหลอนเองอีก อ่ะนะครับไปที่โซฟานะครับเช่นเคยนะครับรอพ่อแม่เข้ามานะครับอ่ะ แล้วครับ เคิร์มอีกแล้วครับมานั่งโซฟาทีไรก็เคิร์มจะหลับทุกทีอ้าว ผ่านแล้วนะครับสำหรับคืนแรกนะครับ อ่ะทีนี้มาคืนที่2นะเนื้อหาเป็นยังไงนะมีบทสนทนาขึ้นมาบอกว่าเด็กหัวเราะ ดูสิดูสินี่มันสนุกไหม พี่เลี้ยงก็บอกว่า ฉันบอกนายแล้วว่านายอย่าทำอย่างนั้นนะ อ๋อดูเหมือนว่า คืนนี้เนี่ย เด็กน่าจะเริ่มป่วนเรามากขึ้นแล้วนะครับพี่เลี้ยงถึงกับปวดหัวเลยนะฮะ อ่ะ ให้ไปหยิบเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยมานั่งทำอะไรตอนนี้เนี่ยนะใส่ถุงมงถุงมือด้วยอ่ะอยากกินนมใช่ไหมแล้วฉันจะไปหยิบนมมาให้นะ หยิบนมหน่อยนะฮะ แต่พี่สมบอยคิดว่าถ้าเกิดเราลองหยิบอย่างอื่นไปให้เด็กดูเนี่ยเด็กเขาจะกินไหมนะเอาอะไรดีเอาหอมดีกว่าเอาไปแกล้งเด็กหน่อยนะ นะ นี่เคยกินเปล่านะ จริงๆมันกินไม่ได้หรอกมันเอาไว้แปะที่ตาของนายน่ะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เด็กตามันแดงๆกันแล้วนะทำหน้าโกรธใส่ทำไมเอ้ยเอาไป <laughs> แปะใส่หัวได้ด้วยเฮ้ยฮาว่ะนะ นะเดี๋ยว ไหนพ่อแม่เขาก็ไม่อยู่นะแล้วก็ นะ เวียงทิ้งเหรอเวียงทิ้งเหรอนายคิดว่านายแสบเป็นคนเดียวใช่ไหม นะแปะไว้ก่อนนะอันนี้มันเอาไว้ลดไข้ ฉันรู้สึกว่านายตัวร้อนน่ะ เนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้งเฮ้ยไม่เป็นไรมา เดี๋ยวฉันจะเอาไข่ให้นายแล้วกันนะ นายอาจจะชอบกินไข่เพราะมันมีโปรตีนเยอะอ่ะว้า <laughs> เป็นไงล่ะเกรียนนักใช่ไหม อุ้มเดี๋ยวอุ้มก่อนอุ้มก่อนนะแล้วก็โยนไปที่เดิมนะ <laughs> โอ้ยพี่สบอยเล่นเกมนี้เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นพวกชั่วร้ายยังไงไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตู้เย็นมันปิดเองนะครับ เหมือนเจ้าเด็กนั่นน่าจะไม่พอใจแน่เลยนะที่ไปแกล้งเขาเยอะนะฮะ นะเจอแมวด้วยนะแล้วเปิดมาเจอขวดนมพอดีนะ เฮ้ยไอ้หนูเอ็งจะกินนมแล้วเอ็งจะปิดตู้เย็นทำดอยอะไรเอาไปกิน นะเอาแล้วขี้แตกแล้วนะ วันก็มีแค่นี้แหละครับชีวิตเด็กนะอ่ะไป เปลี่ยนแพมเพิร์สนะ จ้องจ้องจ้องเดี๋ยวมันทำเป็นจ้องนะ อ่ะ เดี๋ยวหายอีกเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไอเด็ก ไอแพมเพิร์สนั่นมันมีหน้าได้ไงเฮ้ยเฮ้ยแพมเพิร์สเนี่ยเดี๋ยวเจ้าจะหนีไปไหน เฮ้ยเอ้ย มันหายไปไหนแล้วเสียงก็แกงก็แกงนะไปทำเนียนไปทำเนียนเหรอไปทำเนียน ไปทำเนียน โอ้โห นะเกมนี้เขาก็ช่าง ความคิดสร้างสรรค์เหลือเกินนะครับ เร็ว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  อ๋อคือพี่สมบอยต้องกดจับด้วยใช่ไหม อ๋อไม่งั้นมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมฮะ มาเอ็งมาได้แล้ว อ้าวเมินนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย in emergency ถ้าเกิดในเคสฉุกเฉินให้ทุบกระจก อ่ะไม่เป็นไรเอานี่ไปให้เด็กก่อนนะเดี๋ยวเด็กมันจะงอแง มาเปลี่ยนเลยหนู นะแล้วพาเด็กไปที่เตียงนะ นะโยนทิ้งชักโครกได้ไหมเนี่ยฮะ ได้ป่ะรอแป๊บนึงนะขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ นะดูรู้สึกว่านายเนี่ยไม่น่าไว้ใจนะเอาดีไหมเนี่ย <laughs> ไว้ก่อนนะฮะไว้ก่อนเฮ้ย อะไร แล้วมาตัดภาพมาตรงนี้ทำไม นะ อีเด็กนี่เดี๋ยวลุงงี้เมื่อกี้เนี่ยโยนทิ้งชักโครกไปเลยก็จบเรื่องแล้ว เอาไปนอน เฮ้ย เอาอะไรอีกเอาเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ เอา รอบนี้เรื่องใหม่นะThe Prince and the Rabbit นะฮะรอบนี้เกี่ยวกับกระต่ายบ้างแล้วนะ ไปอ่านให้เด็กฟังหน่อย
The prince said, "Time to play."
เมื่อ กระต่ายมาหา
But his big red eyes, they scared her,
เจ้าชายบอกว่าได้ เวลาเล่นกันแล้ว
and she didn't want to stay.
แต่ว่า ตาแดงใหญ่ของเด็ก
Quickly towards the exit,
ทำให้กระต่าย
the tiny rabbit hopped.
กลัว แต่กระต่ายก็ ไม่ได้หนีไปนะ
The prince ran right behind her.
เฮ้ย อะไร เฮ้ยอยู่ดีมาปัดหนังสือนิทานน่ะ เกเรแล้วเราน่ะนะ อะไรอยากจะได้ตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอนะดูเหมือนว่าเด็กนี่มันไม่ชอบกระต่ายนะดังนั้นเราก็ต้องแย่มันด้วยการเอากระต่ายไปให้มันเอาไป ชอบเหรอ ชอบเหรอ ต้องให้มีกระต่ายเหรอ ได้ อ่านต่อนะเขาบอกให้อ่านต่อ
Through dark corridors he chased her.
ตลอดทาง เดินดำมืด
Hop, hop, hop. A relentless, futile flight.
เด็กนี่วิ่งไล่ กระต่ายไป ก็ดูเหมือนว่าเด็กเนี่ยก็อยากจะมีเพื่อนเล่นนะด้วยการทารุณเจ้ากระต่ายตัวเมื่อกี้นะฮะแต่ว่ากระต่ายมันก็ดูกลัวๆนะเด็กมันก็พยายามจะวิ่งไล่นะฮะอ่ะโอเคดูแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราน่าจะทำภารกิจเหมือนเดิมแน่เลยก็คือเอ้ยเดี๋ยว มีตัวนี้ด้วยเหรอเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ สั่งซื้อได้ด้วยอันนี้ซื้อได้จริงๆนะ นะเขามีขายด้วยนะอ่ะเอาไปนะ ปิดประตูนะแล้วก็ไปที่โซฟาเช่นเคยนะครับ ไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่ยังอยู่อีกเนี่ย เฮ้ย ใครมากดเก่ง อ้าวแล้วตุ๊กตากระต่ายหล่นมาได้ไงนะ กดดูได้ไหมเนี่ย ว่าไงใครเอาของมาส่งฮะ เฮ้ย เดลิเวอรี่แล้วไงมาเร็วซะเหลือเกินไปเร็วด้วยนะ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ สุดท้ายก็ไปดูทีวีได้เลยนะเอ๊ะแต่สงสัยจริงนะออกมาสำรวจได้ไหมเนี่ยนะว่าบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะครับอุ้ย เดี๋ยวนะ ซ่อมนะลิฟต์ซ่อมนะ อ่ะนะไม่มีอะไรเราก็กลับไปนอนที่โซฟาต่อนะครับ ไป ทีวีก็ไม่มีให้ดูเนี่ยมีแต่ช่องอะไรไม่รู้เนี่ยส้มๆเหลืองๆเนี่ย นี่เดี๋ยวพ่อแม่เขามาเห็นหอมใหญ่กับขนมปังนี่เขาฟ้องแน่เลย เอ้าจบแล้วนะครับคืนที่2จบเร็วซะเหลือเกินนะมาต่อกันที่คืนที่3นะครับ พี่เลี้ยงบอกว่า ฝันดีนะเด็กน้อยนะเด็กบอกว่า ฉันจะโชว์ความฝันของฉัน นะ เด็กนี่ก็พาหลอนทุก chapter เลยนะ เอาละครับ เริ่มคืนที่3แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เปลี่ยนภารกิจให้เราไปเริ่มที่ โซฟาก่อนอ้าว แหมกำลังจะไปโซฟานะเด็กร้องไห้นะ อ้าวว่าไงไอเด็กเหลืองนะนายต้องการอะไร ฉันจะอุ้มนายอ้าวไม่ให้อุ้มเหรอนะนายไม่ให้ฉันอุ้มเหรอ อ๋อนายแค่ตื่นมาอย่างนั้นเหรอ เขาบอกให้ปิดประตูนะ หาอะไรกินนะเขาให้เราหาอะไรกินเหรออาจจะเป็นขนมปังชีสก็ได้นะมีการบอกใบ้ด้วยนะฮะขนมปังชีสนะฮะ โอเคขนมปังชีสนะฮะมาเลยนะเราจะทำนี่เลยนะขนมปังชีสนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่แซนด์วิชแฮมชีสก็มานะครับไม่ต้องไปซื้อเซเว่นนะไป ยังไงเนี่ย ยังไม่พออีกเหรออ๋อต้องประกบด้านบนด้วยนะแหมอ่ะไป เดี๋ยวมาป่ะเนี่ยว้า ตกใจเลยนะครับ Feed me ให้อาหารฉัน อะไรเดี๋ย เอ้ยไหนอะ จะให้ยังไงอะ เฮ้ย ตู้เย็นมันกลายเป็นทางเดินเลยวะเนี่ย นะเอาไข่ไปหนึ่งใบก่อนเผื่อจะต้องให้อาหารอ๋อนะ ตู้เย็นอยู่นี่นี่เอง โอ้ นะ ไอเด็กเหลืองนายจะปิดตู้เย็นทำดองอะไรเนี่ยนะแล้วฉันจะไปทางไหนได้เนี่ย ไปทางไหนมันก็ไปไม่ได้นะ นะเด็กนี่เอ้ยอะไรเนี่ยขวด นะ เปลี่ยนอะไรไปบ้าง มีประตู โอเค โอ้ย มันทะลุออกมากันได้เหรอเนี่ย นี่ห้องเลข9นะ เฮ้ย ได้จะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำไร้สาระอะไรเอาไปกินอุดปากได้ซะ แล้วฉันจะขอเขย่าตัวนายหน่อยเพราะบั่นไส้แล้วจะเหวี่ยงแล้วทำการโยนนายทิ้งลงพื้นไปนะแต่นายก็ยังยิ้มได้ <laughs> อันนี้พฤติกรรมนี้นะครับน้องๆถ้าเกิดมีน้องเนี่ยเอาไปทำกับน้องไม่ได้นะเอาไปทำกับเด็กเล็กไม่ได้นะครับอันนี้มันเป็นแค่เกมนะต้องระวังด้วยนะครับอ่ะโอเคนะ สูตรเดิมเปลี่ยนแพมเพิร์สเหมือนเดิมนะฮะ มา เอ้ย Jump scare เหรอ เอ้ย กล่องของเล่นอะไรเนี่ย เอ้ย โผล่หน้ามาทำไมดิ นะ ให้ไปทุบไอ้นั่นเหรอ เอ้ยเด็ก ไอ้เด็ก เขาให้เราไปดึงปุ่มฉุกเฉินนะ นะเหมือนผู้ปกครองบ้านเนี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละนะเอ้ยไม่กลัวหรอกแค่เนี้ยเรื่องเล็กนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เราเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรแบบนี้เขาเลยเตรียมของไว้เรานะฮะ อ่ะเอาขวดนมไปยัดปากซะเอ้ยจุกนมนะไม่ใช่ขวดนมนะ มันเป็นเหมือนยัน นี่นะฮะเป็นเหมือนยันกันผีนะฮะ นะกันไม่ให้เด็กมัน เขาเรียกว่าอะไรของขึ้นนะ เฮ้ย อย่าบอกหน้าฉันอีก อะไรเนี่ยเอาอยู่ดีก็ตัดมาตรงนี้ไม่ใช่ cutscene ด้วยนะ The Prince and the Sheep นะคราวนี้นิทานเรื่องอะไร เจ้าชายกับ แกะนะ และเองเป็นสภาพนี้เองยังจะอยากให้ฉันไอ้นี่อีกเหรอนะ โอ้อะไรดิมีงูเงยเลื้อยมาด้วยนะ อ่าน อ้าว ยังไม่ใช่เวลานอนนะอ๋อเขาบอกว่าให้หยิบไอ้พลัชชี่พวกนี้ไปให้ถูกด้วยนะรอบนี้กระต่ายใช่ไหมเอาไป ได้ยัง แล้วเอาไอ้พวกหนวดปลาหมึกนี่กลับลงไปได้ไหมเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะไม่ได้กลัวเลยนะ อ่ะ นิทานเรื่องเจ้าชายกับแกะน้อย
It was cold throughout the palace.
โอ้ยหน้าเด็กนี่มันเริ่มแสบขึ้นเรื่อยๆ นะ
The moon shone bright outside, so he called out for his mother,
อ๋อ เหมือนเด็กนอนไม่ หลับนะ
"Please go and find my sheep."
ก็เลยเรียกหาแม่บอกเอาแกะมาให้ฉันนับหน่อยฉันจะนับแกะ
"I'm thirsty," said the prince.
ฉันหิวน้ำ
So the sheep fetched a drink.
เจ้าชายบอกนะ
"I'm dirty,"
โอ้โหแกะก็เอา
said the prince.
ไอ้นี่ให้ นะ
So the sheep changed his clothes.
ฉันสกปรกแกะก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
"I am tired," said the prince.
ฉันเหนื่อย
"Let me count you. 1,
อ๋อแล้วก็ให้แกะ
2,
นั
3.
บถอยหลังให้หลับ เฮ้ย
Just one more thing," said the prince, "before I drift to sleep."
ก่อนฉันจะนอนนะ
He opened up his big red eyes. Come join me
อะไรเนี่ยเปิดตาแดงใหญ่แล้วเผชิญหน้ากับแกะ
in my dreams. Stay forever in my head.
หุยมันจะกิน แกะเข้าไปเหรอ
Obediently, the sheep stepped forth,
แกะก็ ด้วยความเชื่อฟัง
its mind consumed.
แล้วแกะก็โดนดูดวิญญาณเข้าไป เอาแล้ว ยังไงเนี่ย ฮะ เอ็งไปนั่งเป็นพระราชาเหรอ Game of Thrones หรือยังไงนะ อันนี้เหมือนกำลังจะฉายเข้าหนังอะไรวะเนี่ย เด็กในชุด เหลือง
Good night.
ฝันดีนะ แล้วไง อย่าบอกนะว่าจบ นะจบแบบนี้เหรอ หรือว่ามันจบได้หลายแบบ นะฮะ อ้าวจบแล้วนะในโหมดแรกนะครับดังนั้นต่อมาเรากลายเป็นว่าเราปลดโหมด Escape ได้แล้วนะโหมดหนีนะฮะตามกระต่ายขาวไปเพื่อหลบหนีเจ้าเด็กนี่นะ
เจ้าเด็กนั่นยังถูก
เอาละครับน้องๆครับแหมนะก็เรียกได้ว่านะครับจบไปแล้วนะครับกับเกม
เอ้า เฮ้ย
The Baby in Yellow นะครับแต่ว่าที่จบไปนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการที่เราจะต้องหนีออกจาก
อย่าหนี no escape ไม่มีทางออก พื้นที่เราเอ้ย แล้วฉันเลยลิฟต์มาหรือยัง
บ้านของเจ้าเด็กคนนี้แล้วนะครับโอ้โหนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับ
ดูเหมือนว่า ล็อกเลย
part ต่อไปนะครับมีความสนุกสนานเข้มข้นนะฮะเนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วก็ฉากหลบหนีที่สุดระทึกนะครับแม่นะยังไงก็อย่าลืมตามดู
ลอยมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
part 2กันต่อด้วยเลยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เวลาหมดก่อนนะครับเดี๋ยวพี่สมบอยขอตัวลาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อในคลิปหน้านะคร
อะไรเนี่ย อะไร เขาทำอะไร ช็อกั
บ
เดี๋ยวนะ ช็อกเลยนะฮะ